ก็เทปนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่อง Material ยาวๆเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามีคำถามจาก น้องท่านหนึ่งนะครับที่ภูเก็ตนะถามมาว่าเราสามารถที่จะ save group นะครับของตัว Material ใน Revit เนี่ย เป็น Library ได้ไหม เพื่อที่ว่าเราจะได้เอาไปใช้กับในโปรเจกต์อื่นๆนะครับ การทำงาน Material ที่เซฟเป็น Library เนี่ยผมตอบก่อนนะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับไฟล์อื่นๆได้อีกด้วยเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องอยู่กับโมเดลที่เป็นโมเดลในโปรเจกต์เท่านั้นนะครับ เราสามารถจะเอาไปใช้ เป็น เเหมือนกับ Library ที่มัน standby เพื่อที่จะดึงเข้ามาเป็นเป็นแหล่งซอสข้อมูลได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ วิธีการทำยังไงครับอ่ะเราไปดูกัน อย่างแรกเลยเราเข้าไปที่ตัวของแท็บ Manage นิดนึงนะฮะ เพราะเนื่องจากว่าเราจะปรับที่เมนูของ Setting Material เลยโดยตรงนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัว Material ได้เลยครับ เราจะเห็นว่า หน้าจอของแต่ละท่านเนี่ยจะเหมือนผมตอนนี้แหละนะฮะ ก็คือจะมีเบราว์เซอร์นะครับที่เป็น Material Browser ขึ้นมานะฮะ ใน Material Browser เนี่ยตรงแท็บตัวแรกเลยมันจะพูดถึง Project Material นะครับ หมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่า Material ที่อยู่ในโปรเจกต์นี้มันมีตามนี้แหละครับ มันอาจจะเป็น Material Standard นะครับที่ ที่โปรเจกต์เนี่ยมีไว้ให้นะครับ ให้เราสำหรับทำงานในเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการอะไรที่ มันมากขึ้น เราก็เซตเพิ่มขึ้นเอานะฮะ อย่างเช่นตัวไม้อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเรากดลูกศรไปทางด้านนี้ มันก็จะมีแท็บเกิดขึ้นอยู่ สาม แถบนะครับ แถบแรกเป็น Identity นะ ซึ่งเราสามารถใส่ description ได้เลยนะครับ ว่าเป็นวัสดุอะไรยังไงนะฮะ มีคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ information มาจากบริษัทไหน โมเดลอะไร โค้ดอะไร มีรูปจาก ยู อาร์ แอล ไหมนะครับ ยู อาร์ แอล นี่คือเอ่อที่อยู่เว็บไซต์นะครับ ใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะครับ และเราสามารถกำหนด key note ตรงนี้ได้เลยด้วยซ้ำนะ ถ้าเราไม่รู้ว่า key note มันคืออะไร เราไปเรียกจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะมันจะช่วยสะดวกในการที่เราจิ้มสเปคตัวอาคาร อย่างเช่น ไม้ตัวนี้ นะครับ ไม้ตัวนี้นะฮะ ผมตั้ง key note ง่ายๆเลยแล้วกันนะครับ เป็น wood เหมือนกัน เนาะ เป็น wood and plastic ในนี้มันก็จะมี material หลายๆแบบให้เราเลือกครับ ซึ่งข้อดีในการเซตแบบนี้นะอ่ะอย่างนี้ก่อน เวลาผมทำงานผมจะเซตแบบนี้แหละ เพราะเนื่องจากว่าผมจะไม่มาเสียเวลาทำสารบัญ สารบัญตาราง material แล้ว พอผมเซตเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าผมเททุกอย่างลงไปเนี่ย ทุกอย่างมันคือต้องจบละ ผมก็จะสั่ง schedule ออกมาเท่านั้นเองนะครับ จะไม่ไปเสียเวลามานั่งพิมพ์อะไรแล้วนะฮะ เพราะนั้นจะจะใช้เวลาหน่อยในการที่เราเซต material ตรงนี้เลยนะครับ อะไรเป็น steel อะไรเป็น material เนี่ย เราเซต library จากตรงนี้ได้เลย เนี่ย ตรงช่องนี้นะฮะ ที่มันเรียกว่า Revit Annotation Information เนี่ย เราเซตจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ส่วน Mark คืออะไร Mark คือสัญลักษณ์นะฮะ อย่างเช่น Mark หนึ่ง Mark สอง Mark สาม เนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ symbol ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะใช้อะไรเนี่ย ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะ เราไปใส่ที่ตัวโค้ดของ Material ดีกว่านะครับ ซึ่งโค้ดใน Material ของ Revit เนี่ย จะแบ่งหมวดการทำงานทั้งหมด สิบหก หมวดการทำงานนะครับ ซึ่งก็เพียงพอและครอบคลุมนะ ผมมองดู โดยแบ่งสเปคออกเป็นแต่ละหมวดงานชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่หิน คอนกรีต site work นะครับ General Requirement ต่างๆนะเดี๋ยวมีมีให้ครบหมดเลยนะฮะ Finishing อะไรนะครับ Door and Window เนี่ยมีสัญลักษณ์บอกให้หมดเลยนะฮะ Special Construction Covering นะฮะ พวกไอ้ wallpaper เอ่อ Mechanic นะครับ Electric มีบอกหมดเลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราใช้ความเป็น บิม อย่างสมบูรณ์แบบนะ ผมแนะนำให้ตั้งเป็นเอ่อ Keynote นะครับ ไล่ไปเลยครับเนี่ย ไล่ทำไปได้เลยเนี่ย มันมันแบ่งให้หมดแล้วนะ มันแบ่ง item code มาให้หมดละ เป็นมาตรฐาน ซึ่งมันทำงานง่ายมาก คือดูแรกๆอาจจะงงหน่อยครับ แต่ว่าพอคุณเซตสเปคตามนี้แล้วอ่ะ เวลาคุณสั่งในรูปเล่มอ่ะ มันก็จะดีดสเปคออกมาให้สมบูรณ์เลยนะครับ ซึ่งเราเสียเวลากรอกตรงนี้นิดนึงนะครับ item ติดต่อคุณ A คุณ B คุณ C อะไรว่าไปนะฮะ ต่อไปเข้ามาสู่ในหมวดของกราฟิกนะครับ ตัวกราฟิกจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มันจะ show up บนหน้าจอเรานะครับ อย่างเช่น หนึ่งเลยก็คือตัวสีสันนะ ตัว shading นะครับ เราต้องการสีเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราเทลงไปเนี่ย ก็สามารถระบุจากตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะมี color กลุ่ม color ให้เราเลือกอยู่ คราวนี้เวลาเราเซตกลุ่ม color เนี่ย อย่าไปปรับเองนะครับ เพราะว่ามันจะเพี้ยน เวลาที่ผมจะปรับ material พวกนี้ ผมจะเปิดเว็บไซต์ของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นเว็บไซต์ของซัพพลายเออร์จริงๆอะอย่างเช่นผมใช้สีของ ที โอ เอ บ่อยมากนะ ผมก็จะเลือกเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ที โอ เอ ครับ ที โอ เอ ผมเลือกแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นผมก็คลิกไปที่ ที โอ เอ เนี่ยแหละฮะปึ๊บ เลือกกลุ่มสี Super Shield นะครับ หรือถ้าใครมี Pantone ก็เอา Pantone มาเปิดเลยนะ Pantone มันก็จะบอกบอกรายละเอียดอยู่แล้วล่ะนะครับ อ่ะ โอเค เลือกสีทาภายใน เดี๋ยวผมพิมพ์คำว่า Pantone ง่ายกว่า Pantone ที โอ เอ นะฮะ คลิกไปที่ ที โอ เอ Color Code เลย นะครับ เราจะใช้เฉดสีไหนเนี่ย อันนี้ไม่ติด เลือกได้นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะ อย่างถ้าว่าเราใช้ อาร์ จี บี ใช่ไหมฮะ เราก็เลือก อาร์ จี บี ไว้ แล้วเราก็ค้นหา shading ที่เราต้องการนะครับ เช่น ผมจะใช้ อ่ะ ถ้าเรามี Pantone อยู่ในมือนะฮะ ให้เราเอา Pantone ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่โค้ด Pantone นั่นซะ เอ่อ ผม simple ดูแล้วกัน มีโค้ดอะไรได้บ้าง มีไหมเอ่ย ไม่มี อ่ะ ค้นเลย เลือกเลย เอาโทนที่เป็นลักษณะของโทนสีส้มก็ได้นะฮะ มันก็จะมี Pantone มาให้เราเลือก ถูกไหม อ่ะ ผมเลือกตรงนี้แล้วกันนะครับ มันชื่อโค้ดว่าอะไรฮะ เจ็ดเก้าห้าเจ็ด ถูกไหม เจ็ดเก้าห้าเจ็ด นะ จากนั้นผมจะไปที่ตรงนี้ครับ ไปที่ อาร์ จี บี code เลือกพัดสีนะ เจ็ดเก้าห้าเจ็ด อ่ะ มาละ สังเกตดูดีๆนะครับ เขาจะมีอะไรบ้างบอกเรา อย่างแรกเลยมันจะมีสีถูกไหม แล้วเขาจะมีตรงนี้ อาร์ จี บี ช่องแรกคือ สองร้อยห้าสิบห้า ช่องที่สองคือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ช่องที่สามคือ ห้า ถูกไหมครับ เวลาเราตั้งเฉด ผมจะตั้งจากตรงนี้เลยนะฮะ ไปเลือกที่ อาร์ จี บี ครับ ก็คือเนี่ย R ก็คือ red G ก็คือ green B คือ blue นะครับ สองห้าห้า แล้วก็ หนึ่งสองห้า แล้วก็ ห้า ถูกไหมฮะ เห็นไหม สังเกตดูดีนะครับว่าสีตัวที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันจะตรงตาม Pantone เป๊ะเลยนะครับ เห็นไหม ตรงตาม Pantone เป๊ะเลย อันนี้คือเวลาที่ผม shading ตัวอาคารนะ ผมจะ shading ด้วยวิธีนี้นะครับ แล้วมันจะไม่เพี้ยนเลยนะฮะ ตี mood tone ก็ใกล้อ่ะ หลุดยากนะครับ กดโอเค จากนั้นถ้าเราต้องการให้ตัวงานเราเนี่ย มันใช้โทนสีตัวนี้เราก็ ก็เลือกตรงนี้ไปเลยนะฮะ ติ๊กตรงนี้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าอย่างเป็นกรณีของ อืม เอ่อ ตัวของพวก foreground background cut pan cut pattern อะไรพวกนี้นะ เราก็เลือกได้ตามอัธยาศัยตาม ตัววิดีโอที่ผมเคย training ไปแล้วนะ ว่าวิธีการใส่ hatch ใส่ยังไงนะครับ โอเค อันนี้ถ้าเรามี material แล้วเราต้องการ map นะฮะ เราก็ไปเลือก map รูปภาพจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เวลา browse เนี่ย มันจะมีช่องให้เรา browse รูปภาพอยู่นะฮะ เราก็สามารถที่จะ browse เข้ามาได้เลยนะ กด browse จากตรงนี้แหล่งซอสนะครับ กด browse จากตรงนี้มันก็จะเข้ามาอยู่ในรูปแบบของตัว material ที่ map ลงไปบนวัสดุเรานะฮะ จากนั้นเราจะไปปรับค่ามันวาวนะครับ finish อันนี้ไม่ไม่ต้องการให้มัน gloss นะ มันก็จะเรียบๆ unfinish แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการให้มัน gloss นะ สังเกตดูแมสวงกลม เอ้ยแมสสี่เหลี่ยมตรงนี้ดีๆนะครับ ผมจะให้มัน glossy เห็นไหมว่ามันจะเริ่มเริ่ม gloss ขึ้นนะครับ ก็คือตัวสีที่ที่ปะทะกับแสงเนี่ย มันจะเริ่มซีดลงนิดนึงนะ เพราะว่าสีมันมันมันสะท้อน reflect นะครับ semi gloss อ่าอย่างสีที่แบบทาภายในอย่างเงี้ย เราตั้งเป็น semi semi gloss ได้เลยนะครับเอ่อกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะให้เราเลือกนะว่า เราต้องการให้ทำงานสำหรับอะไรบ้างเฟอร์นิเจอร์ หรือพื้นเราเลือกได้หมดนะครับ ช่องต่อไปนะฮะ ช่องนี้จะเป็นช่องเอ่อ refill pattern นะ อันนี้ผมว่าไม่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอก มันจะเป็นเหมือนกับพวกลายเสี้ยนไม้นะฮะ แต่ไม่ใช่ bump นะ bump มันจะอีกตัวหนึ่ง tint ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นค่าความอิ่มของมันปกติ อ่ะ information นะครับ ยังพูดเหมือนเดิมว่า เออเราต้องการ keyword ของมันเป็นอะไร เราก็ใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะครับเอ่อ description มันคืออะไรก็บอกไปนะครับ แล้วก็ตัว name เป็นอะไรนะฮะ บอกไปให้เรียบร้อยทั้งหมด จากนั้นกด apply ถูกไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเซต Material ง่ายๆ แบบที่หนึ่งนะฮะ แบบที่สอง คือการใช้ของเดิมที่มันมีอยู่นะ และเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทางน้องท่านหนึ่งเนี่ยที่ถามผมมาทางเอ่อ Messenger นะครับ ว่ามันสามารถเซฟและแยกเก็บไว้เป็นอีกไฟล์หนึ่งได้ไหม สามารถทำได้นะ ทำในรูปแบบของ Library นะครับ วิธีการก็คือเราอาจจะต้องสร้าง Library ขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วอะไรที่มันใช้บ่อยๆเนี่ย ถ้าเราแบบเก็บไว้ในนี้มันก็ทำได้นะ อย่างสมมติว่าตัวของ Favorite นะครับ ถ้าเราใช้บ่อยๆ ติดดาวมันนะครับ มันก็จะมาอยู่ใน track ของตัว Material Library ของมันนะฮะ อันนี้จะเป็น Document Asset นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะฮะ คราวนี้วิธีการก็คือ ถ้าเราอยากใช้ Material ที่มันมีอยู่ในนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมอะเซต Material เพิ่มเพิ่มขึ้นมาเองนะ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่ามันทำยังไงนะ พับก่อน กรณีที่เราต้องการใช้ Material ที่มันมีอยู่ในนี้นะฮะ คอนเทนต์ดีๆ อะไรพวกนี้ แคตตาล็อกดีๆ มีอยู่ในนี้หมด เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ โดยการลากมาวางเลยนะ ลากมาวางแทนที่ตัวที่เราเลือกไว้เลย อย่างเช่นไม้นะครับ ที่เป็นตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะลากมาวางนะครับ เราจะพิมพ์จากตรงนี้ก็ได้ wood มันก็จะมีไม้หลายๆตัวมาให้เราเลือกนะครับ ก็แค่ลากไปวางนะฮะ หรือ double click ไปเลยก็ได้ double click จากนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ คราวนี้เราจะเซฟงานตรงนี้ไปอยู่ใน library นี้ได้ยังไงนะครับ วิธีการก็คือให้เราเซฟจากตรงนี้ครับ แป๊บนึงนะฮะ โอเค ผมจะเซฟ library ทั้งเซตนี้เลยนะครับ ไปใช้อีกโปรเจกต์หนึ่ง เซฟให้เป็น library นะครับ กดไปที่ตรงโฟลเดอร์ที่มันมีประแจอยู่ตรงนี้นะฮะ จากนั้นกด create new library ครับ ตั้งชื่อมันนะฮะ design สอง กด save โอเค จากนั้นนะครับให้เราไปดูที่ตรงตำแหน่งนี้ คลิกเข้าไปที่ Asset Editor Asset Browser นะตัวที ให้เราพับตรงนี้ไปก่อน Open นะครับ Existing จากนั้นให้เราไปเลือกชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้นะฮะ design สอง อยู่ไหนเอ่ย อ่ะอยู่นี่ design สอง โทษทีครับ มองไม่เห็น อ่ะ พอเราเรียกโฟลเดอร์เข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นโฟลเดอร์เปล่าๆ ถูกไหมฮะ ซึ่งมันยังไม่ได้มี material พวกนี้เข้ามา เรา create catalog ได้เลยครับ เราต้องการให้มีอะไรบ้าง create เพิ่มได้หมดเลยนะ เช่นเราจะจัดหมวดหมู่ของพวกไม้ คอนกรีต steel นะครับ ก็คลิกขวา rename ครับ steel wood นะฮะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ง่ายๆ เวลาผมจะทำการเลือกชิ้นตัวงานเข้าไปเนี่ย ก็พับตรงนี้ก่อน ถ้ามันเกะกะ เวลาที่ผมต้องการจะให้วัตถุของ material ที่เราเซตไว้เนี่ย เข้าไปในงานนะฮะ ก็ไปเรียกที่ material ที่เราต้องการ อย่างเช่น อลูมิเนียม black อย่างเงี้ย ผมก็ให้เขา add to ไปที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ design สอง เห็นไหมฮะ add เก็บไว้ อะไรที่เราทำบ่อยๆ แล้วมันโอเคนะ ก๊าซเนี่ย นะฮะ add to project เลย เอ้ย โทษที add to design ที่เราสร้างไว้นะครับ มาหมดนะฮะ สามารถสร้างแคตตาล็อกลงไปในนี้ได้ด้วยนะ สร้างไปเลยนะครับ กรณีที่เราจะสร้างแคตตาล็อกแบบเช่นพวก wood ถูกไหมครับ add to ดูในนี้ว่ามันมีคำว่า wood ไหมฮะ wood พอเลือก wood ทั้งหมดเสร็จแล้วปุ๊บ เขียนลงไปฮะ อัปเดต เขียนรายละเอียดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่ที่เราจะเซฟเวลาทำงานจะได้ไม่ไม่เสียเวลามากนะ มันอาจจะดูช้าหน่อยในตอนที่เราเซตครั้งแรกนะ แต่ว่าก็ยังง่ายกว่า interior เยอะนะ แค่เซต material ของตัว Architect เนี่ย ผมว่าไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างจะง่ายด้วยซ้ำไป เอาล่ะนะครับ คราวนี้กดไปอีกทีนึงครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีดีไซน์หนึ่ง ดีไซน์สองแล้วพอกดดีไซน์สองปุ๊บ เห็นไหมฮะ มีวัสดุที่เราเซฟเตรียมไว้อยู่เหมือนเดิมครับ ต่อให้คุณจะเปิดโปรเจกต์ใหม่ มาเปิดดีไซน์สอง เปิดดีไซน์หนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น library กลางที่คุณเซตไว้และเก็บไว้ตลอดนะฮะ แล้วเวลาที่เราต้องการโยกย้ายตัวชิ้นงานนี้ไปไว้เครื่องอื่น อ่ะ มันจะมีอีกกรณีหนึ่ง กรณีที่ว่า โอเค อันนี้เข้าใจแล้วว่าเซฟเป็น library กลางนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะย้ายเครื่องล่ะ ทำยังไงนะฮะ มันจะมีวิธีการย้ายนะครับ เวลาที่เราจะย้ายตัวชิ้นงานของเราออกไปข้างนอกนะ ขอกากบาทออกก่อนนะฮะ ส่วนไฟล์ที่เราเซฟไว้ครับ ถ้าเราไม่ browse จากไอตัวของ Asset Browser นะ เราก็เรียกเขามาจากตรงนี้ได้นะครับ Open Existing Library นะครับ ที่อยู่ภายนอกของตัวโปรแกรม ที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่ก็คือ Design สอง ถูกไหมฮะ คลิกไว้เลยครับ กด Open Material ที่เราเซตไว้ ตอนที่อยู่ใน Asset Editor มันก็ยังคงอยู่เห็นไหมฮะ หรือบางทีเราอาจจะ add เพิ่มอยาก add เพิ่มในส่วนของ My Cherry อย่างเงี้ยนะครับผม จะ add Cherry เพิ่มนะ add เข้าไป Design สอง เหมือนเดิมครับ จากนั้นถ้าผมต้องการที่จะออกจากโปรแกรมนะฮะ หรือว่าจะเช็คว่า Material นี้มันตามมาด้วยไหมเนี่ย ผมก็คลิกไปดูที่ Design สอง มันก็จะมี Trim เกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ตามนี้เลยนะฮะ ง่ายมากนะครับ ถ้าจะใช้ของเก่าหรือว่าเราย้ายเครื่องเนี่ย เราก็แค่ไปเอาไฟล์ตัวที่เราทำไว้เนี่ย .adskil klib นะครับ copy ไฟล์ตัวนี้ไปด้วยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเครื่องนะ Material ก็จะตามไปด้วยนะครับ ไม่หายไปไหนนะฮะ อันนี้จะเป็นวิธีการ เซฟ Material ง่ายๆนะครับ